มาครับ เปิดได้รีวิวนี้ครับ ขอเสนอ DANI CEBALLOS ครับ จากแพ็ค Club Selection ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแพ็คล่าสุดนะครับ ซึ่งก่อนอื่นครับ เราไปทำความรู้จักกับตำแหน่งของตัวนี้ก่อนครับ ก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางเลยนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้าลองขยับ CEBALLOS ครับ ไปเล่นแบบกองกลางตัวรุกครับ จะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ แล้วก็กองกลางตัวรับครับ ดี เอ็ม เอฟ จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง เช่นเดียวกับกองกลางตัวรุกเลยนะครับขยับไปดูในเรื่องของ detail สักเล็กน้อยครับ กับส่วนสูงครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับ อายุเนี่ย ยี่สิบสี่ ปี เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost เนี่ยใช้แค่ สามสิบแปด เท่านั้นครับ และก็เลเวลตันครับ เลเวล สามสิบเอ็ด นะครับสำหรับ DANI CEBALLOS ขยับไปต่อเนื่องครับ เกี่ยวกับ stat ภายในเกมที่ให้มาครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่พอสมควรครับสำหรับกองกลางตัวนี้นะครับ เรื่องมันที่ความสามารถโดยรวมในการเล่นเกมรุกครับจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ การครองบอลครับ ball control เนี่ย เก้าสิบแปด นะครับ dribbling การเลี้ยงบอลครับ เก้าสิบหก ครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลต่ำครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ ส่วนในด้านของการส่งครับ low pass เนี่ย เก้าสิบสาม ครับ แล้วก็ส่งไกลแล้วเต็ด pass จะอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ การจบสกอร์ครับหรือว่า finishing ครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ heading การโหม่งเนี่ย หกสิบเก้า ลูกฟรีคิกหรือว่าลูก set piece ครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ยิงโค้งครับ แปดสิบสอง แล้วก็ speed ครับ เจ็ดสิบแปด แต่ speed ต้นของเจ้าตัวครับสูงถึง เก้าสิบ นะครับ แล้วก็พลังการยิงครับจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ กระโดดครับจัมป์เนี่ย เจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งครับมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า balance ครับ เก้าสิบ แล้วก็ความอึดครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ และ CEBALLOS ก็สามารถเล่นเกมรับได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสอง ครับ แล้วก็การแย่งบอลกันเข้าปะทะครับจะอยู่ที่ แปดสิบ ครับ แล้วก็แถมดุดันมาครับ แปดสิบ เช่นเดียวกับการเข้าปะทะเลยนะครับ ขยับไปด้านล่างสุดครับ เกี่ยวกับการใช้เท้าของ CEBALLOS เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ถนัดแบบทั้งสองเท้าเลยนะ คือเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยแทบที่จะไม่ต่างกันเลยสำหรับ CEBALLOS ครับ ส่วนความแม่นยำก็บอกเลยว่าแม่นยำทั้งสองเท้าครับ ซ้ายก็ดีขวาก็ได้สำหรับ CEBALLOS ครับ ส่วนฟอร์มเนี่ยอยู่ที่ ห้า ก็ต้องลุ้นครับว่านัดไหนหัวมันจะตั้งนะครับ นัดไหนหัวมันจะตกครับ แล้วก็ขยับไปดูในเรื่องของ skill passive ที่ให้มาภายในเกมครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยครบองค์ประกอบครับ สิบ skill ทั้งนั้นครับ เริ่มมาที่ double touch นะครับ มี flip flap ด้วยนะครับ มี Marseille turn หรือว่า Zidane turn นั่นเองครับ มี step on ball control ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับยิงไกลนะครับ long range shooting ครับรวมไปถึง one touch pass ก็มีครับ การทำเกมก็จะมีเกี่ยวกับ through passing นะครับ แทงทะลุช่องครับ มี weighted pass นะครับ เปิดบอลแบบมีน้ำหนักครับ แล้วก็นี่ครับ outside curler นะครับ เกี่ยวกับการเล่นไซก้อยก็มีเช่นเดียวกันครับ และก็ skill สุดท้ายครับก็คือราโบน่านั่นเองครับ บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะสำหรับ CEBALLOS นะครับ ส่วนสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนี้ครับ เป็นตัวเชื่อมเกมนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ได้ตัวนี้ไปนะครับ หรือว่าเปิดได้เนี่ยต้องเล่นแล้วสำหรับ CEBALLOS นะครับ สำหรับ DANI CEBALLOS ตัวนี้ครับ เมื่อได้รับเลเวลตันแล้วนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า สำหรับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวกลางนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากไปเล่นตำแหน่งอื่นครับ เช่นกองกลางตัวรุกครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง เรียกว่าแทบไม่ต่างครับสำหรับกองกลางตัวรุกกับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ แต่กองกลางตัวรับเนี่ย stat ก็ เก้าสิบสอง ก็เช่นเดียวกันครับ แต่เกมรับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ก็ผมว่า ถ้าจะจับไปเล่นก็มิดฟิลด์ตัวกลางก่อนครับแต่ถ้าอยากได้แบบปั้นเกมนะครับก็กองกลางรุกได้สำหรับ CEBALLOS เล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเลยสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งความรู้สึกครับที่ได้เล่นมาครับบอกเลยว่า CEBALLOS เนี่ยเป็นตัวที่โคตรพลิ้วนะครับเป็นตัวที่พลิ้วมากๆนะครับด้วย skill ที่ติดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น double touch นะครับ flip flap หรือแม้แต่ Zidane turn เนี่ยคือใช้ได้หมดและก็พลิ้วมากสำหรับการเป็นกองกลางนะครับการเชื่อมเกมนะครับการเลี้ยงหลบ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยคือตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยสำหรับ CEBALLOS นะครับอันนี้คืออันนี้คือมันดีจริงๆนะคือที่ผมพูดไปเนี่ยมันเล่นแล้วพลิ้วมากๆจริงๆนะครับใครมีเนี่ยลองอัพมาเล่นดูตัวนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องของเกมรุกครับแน่นอนครับตัวนี้ถ้าคนที่จับไปเล่นแบบกองกลางตัวรุกครับ เอ็ม เอฟ เนี่ยแน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวที่สามารถจบสกอร์ได้นะครับส่วนในเรื่องของการยิงไกลเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ก็สามารถยิงได้นะครับไม่แย่นะครับแถมมี skill passive เกี่ยวกับ long range shooting เข้ามาด้วยคือจังหวะเนี่ยมันก็สามารถจบสกอร์ได้แต่ถามว่ามันเป็นกองกลางที่จบสกอร์ได้ดีหรือเปล่าผมก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่จบสกอร์ที่ perfect ขนาดนั้นครับแต่ก็บางลูกนะครับที่ยิงได้ก็ลองยิงดูตัวนี้สามารถจบสกอร์ได้เช่นเดียวกันจากแถวสองนะครับส่วนการยิงโค้งครับผมมองว่า CEBALLOS เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะในเรื่องของการปั่นครับก็ดูธรรมดามากๆสำหรับ CEBALLOS เลยครับแล้วก็การเล่นลูกกลางอากาศนะครับการกระโดดนะครับการเล่นลูกโหม่งเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับเป็นกองกลางที่เล่นลูกกลางอากาศไม่ได้เลยสำหรับ CEBALLOS นะครับส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับผมเรียนไปแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ครองบอลดีมากๆนะครับเลี้ยงบอลโคตรติดเท้าแล้วก็ไปกับบอลได้ดีมากๆสำหรับกองกลางด้วยกันเนี่ยผมว่า CEBALLOS ตัวนี้เนี่ยเอาเรื่องมากๆครับเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลการพาบอลนะครับส่วนในเรื่องของการส่งครับตัวนี้ก็เป็นตัวเชื่อมเกมอยู่แล้วนะครับด้วยสไตล์การเล่นของเจ้าตัวครับเป็นตัวเชื่อมเกมอยู่แล้วครับการส่งสั้นเนี่ยทำชิ่งหนึ่งสองหรือแม้แต่เปิดไปให้กองหน้าก็ดีครับเปิดให้กองกลางหรือให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันทำได้เนียนตาอยู่แล้วครับแถมตัวนี้ครับได้ skill passive เกี่ยวกับพวก weighted pass เข้ามาอีกครับทำให้เปิดบอลเนี่ยได้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นครับได้ through passing ครับเกี่ยวกับการทะลุช่องเข้ามาอีกคือมันสามารถปั้นเกมได้ด้วยอ่ะตัวนี้คือประโยชน์มันค่อนข้างเยอะสำหรับกองกลางตัวนี้นะครับส่วนในเรื่องของความเร็วครับ speed เนี่ยอาจจะช้านะครับเจ็ดสิบแปดแต่ speed ต้นเนี่ยเรียกว่ากระชากขึ้นไปโคตรเยอะนะครับคือเป็นตัวที่จัดจ้านนะครับ speed ต้นเนี่ยเก้าสิบกันเลยทีเดียวครับคือจังหวะที่ได้บอลแล้วก็กระชากไปเนี่ยโคตรไวสำหรับ CEBALLOS ครับเป็นตัวที่สามารถกระชากได้แต่ถ้าอยู่ในระยะเวลาที่มันไกลแล้วนะครับวิ่งไปสักพักเนี่ยตัวนี้ก็ช้าเลยสำหรับ CEBALLOS นะครับส่วนในด้านของร่างกายครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับร่างกายเนี่ยความแข็งแกร่งครับเจ็ดสิบห้าก็เป็นตัวที่ ไม่หนานะครับแล้วก็ไม่บางจนเกินไปแต่ไปเล่นจริงเนี่ยตัวนี้โคตรบางนะคือแบบถ้าเราครองบอลเยอะครับแน่นอนตัวนี้โดนกระแทกเนี่ยปลิวอย่างแน่นอนสำหรับ CEBALLOS นะครับและก็ในด้านของ balance ครับหรือว่าสมดุลเนี่ยถ้าเราครองบอลอยู่นะครับ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยอาจจะหลุดไปได้แต่ถ้า สองหนึ่ง มารุม CEBALLOS เนี่ยแน่นอนครับตัวนี้เสียบอลได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ความอึดครับเป็นอะไรที่เล่นได้นะครับเต็มเกมเนี่ย CEBALLOS สามารถยืนระยะได้ทั้งเกมนะครับแต่ถ้าเกมไหนนะครับมันวิ่งเยอะจริงๆนะครับเราใช้มันเยอะจริงๆเนี่ยประมาณ แปดสิบห้า นาทีก็หัวแดงให้เห็นแล้วสำหรับ CEBALLOS ครับและก็มาถึงในเรื่องของ skill passive ที่ผมคัดมาแล้วดูว่ามีประโยชน์จริงๆครับเรียกว่า มีค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น double touch นะครับ flip flap หรือแม้แต่ Zidane turn เนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ และก็สกิลเกี่ยวกับการยิงก็มีพวก long range shooting เข้ามาให้นะครับ ส่วนในเรื่องของการทำเกมเนี่ยบอกเลยว่า one touch pass ครับมีนะครับ through passing ก็มีแล้วก็ weighted pass เนี่ยครบเครื่องมากสำหรับกองกลางตัวนี้ครับ ซึ่งคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมอย่างเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ